เรื่อง ใครแข็งแรงที่สุด ช่วงนี้ในป่าลึกมีเสียงเอะอะโวยวายดังลั่น เพราะต้นมะม่วงกับต้นขนุนนะสิ ทะเลาะกันตั้งแต่เช้าทุกวัน ทั้งสองฝ่ายต่างโอ้อวดว่าตนแข็งแรงที่สุด แต่แล้ววันหนึ่งเกิดพายุไต้ฝุ่นขึ้นในป่าลึก สิ่งเดียวที่เหลืออยู่หลังพายุผ่านไปก็คือต้นหญ้าขม แสดงว่าต้นหญ้าขมเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุดในป่าอย่างนั้นหรือ ดูสิ ฉันสูงที่สุดในป่าเลยเห็นไหม แหมอย่ามาโม้เลยนะ ฉันน่ะทั้งต้นใหญ่แล้วก็แข็งแรง ต้นมะม่วงกับต้นขนุนเริ่มเถียงกันตั้งแต่เช้าตรู่ อ๋ออีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่พวกนายจะเลิกทะเลาะกันสักที รำคาญจะแย่อยู่แล้ว เพื่อนๆในป่าปิดหูด้วยความรำคาญต้นไม้ทั้งสองทะเลาะกันแบบนี้ทุกวันมาสักพักหนึ่งแล้ว อืม พวกนี้อาจจะเป็นวันตัดสินก็ได้นะ นกนางแอ่นที่บินมาหาอาหารพูดขึ้น นายว่าอะไรนะ ต้นมะม่วงกับต้นขนุนซึ่งกำลังถกเถียงกันอยู่ ตกใจที่ได้ยินนกนางแอ่นพูด ฉันดูพยากรณ์อากาศมา พรุ่งนี้ เขาบอกว่าจะมีพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงมากๆเลยนะ นกนางแอ่นบอกข่าวแก่เพื่อนๆในป่า แค่เพื่อนๆได้ยินคำว่าไต้ฝุ่นก็กลัวกันแล้ว แต่ต้นมะม่วงกับต้นขนุนต่างไม่รู้สึกอะไร ก็แค่ไต้ฝุ่นจะเท่าไหร่กันเชียว ใช่ ไต้ฝุ่นนั้นทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว วันต่อมาก็เกิดพายุไต้ฝุ่นตามที่นกนางแอ่นบอกจริงๆ แต่ไต้ฝุ่นนั้นแรงกว่าที่คิดไว้มาก ต้นไม้ทุกต้นเริ่มล้มและลอยไปตามลม ต้นมะม่วงกับต้นขนุนต่างก็ทนแรงลมไม่ไหว ในที่สุดลำต้นก็หักโค่น ไม่สามารถเอาชนะพายุไต้ฝุ่นได้ หลังจากพายุไต้ฝุ่นผ่านไป ต้นไม้ที่เหลืออยู่มีแค่ต้นหญ้าขมเท่านั้น ลำต้นของหญ้าขมอ่อนนุ่มจึงพลิ้วตามแรงลมได้ดี ตั้งแต่นั้นมาหญ้าขมจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงที่สุดในป่าลึก เวลาผ่านไปไม่นาน ในป่าก็เกิดไฟป่าขึ้น ต้นหญ้าขมถูกไฟเผาจนหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่ภายใต้กองไฟ คือก้อนหินใหญ่ ที่อยู่ท่ามกลางเถ้าถ่านของต้นหญ้าขมนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นก้อนหินใหญ่ก็ต้องแข็งแรงที่สุดแน่นอน ฉันรู้อยู่แล้วว่าก้อนหินใหญ่แข็งแรงที่สุด ก้อนหินใหญ่ไม่เคยโอ้อวดใคร เพื่อนๆในป่าลึกต่างชื่นชมก้อนหินใหญ่ แต่ก้อนหินใหญ่กลับนิ่งเงียบ ถึงแม้ว่าจะอารมณ์ดี แต่ก็ไม่หัวเราะสักนิด นี่ก้อนหิน นายเป็นที่หนึ่งแล้วนะ ไม่ดีใจเหรอ ต้นหญ้าที่อาศัยอยู่ใต้ก้อนหินถาม จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้แข็งแรงอะไรเลย สักวันหนึ่ง ฉันก็ต้องถูกทำลาย อะไรนะ นายน่ะเหรอ จะถูกทำลาย พอได้ฟังคำพูดของก้อนหิน ทุกคนก็ตกใจ เพราะว่ารูปร่างของก้อนหินไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่น่าจะมีใครทำลายก้อนหินได้ นายหมายความว่ามีใครแข็งแรงกว่านายเหรอ ไม่จริงหรอกมั้ง เป็นความจริงนะ ที่ผ่านมา ฉันก็ถูกลมและน้ำกัดเซาะอยู่เรื่อยๆ สักวันหนึ่งก็คงถูกทำลายจนกลายเป็นก้อนหินเล็กๆ สมาชิกในป่าลึกต่างทำหน้าสงสัย ไม่อยากเชื่อว่าก้อนหินที่แข็งแรงจะถูกน้ำกับลมทำลาย ก้อนหินอธิบายต่อ ฉันจะค่อยๆถูกกัดเซาะและแตกออกทีละนิด จนกลายเป็นหินก้อนเล็กๆ หลังจากนั้นก็ไหลไปตามแม่น้ำ และค่อยๆจมลงไปในดิน ต้นหญ้าถาม ถ้าอย่างนั้นวันหนึ่งเราก็ต้องจากกันนะสิ ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก ยังต้องใช้เวลาอีกนานมาก กว่าฉันจะกลายเป็นก้อนหินเล็ก เพราะในตอนแรก ฉันจะแตกออก และอาศัยเวลาระยะหนึ่ง จนกระทั่งส่วนที่แหลมกลายเป็นกลมมน ถ้าฉันไหลไปตามทะเล ก็จะกลายเป็นก้อนกรวดที่ละเอียดมาก แต่ถ้าแตกอีกครั้ง ก็จะกลายเป็นเม็ดทราย เพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ต่างไม่เชื่อหู ทันใดนั้น นกนางแอ่นที่บินผ่านมาก็พูดขึ้น จริงเหรอ ที่ว่าก้อนหินใหญ่อย่างนายอ่ะจะกลายเป็นเม็ดทรายเม็ดเล็กๆ ก้อนหินพยักหน้า เพราะฉะนั้นในโลกนี้ ไม่มีใครแข็งแรงที่สุดหรอก นายรู้ได้ยังไง ฉันอยู่บนโลกมานานแล้ว เห็นว่าไม่มีสิ่งใด ที่ไม่เปลี่ยนแปลง จะเร็วหรือช้า จะเปลี่ยนแปลงทีละมากๆหรือทีละน้อยๆแต่ทุกสิ่งก็ต้องมีจุดจบ ก้อนหินรู้สึกเช่นนี้มาตั้งนานแล้ว เพราะขณะที่โดนลมและฝนกัดกร่อน กำลังที่ทำให้ก้อนหินแข็งแกร่งก็ค่อยๆลดลง แต่เมื่อก้อนหินคิดถึงเรื่องการผจญภัยครั้งใหม่ก็รู้สึกตื่นเต้น การเป็นก้อนหินที่ใหญ่และแข็งแรงเป็นสิ่งดี แต่ถ้ากลายเป็นก้อนหินเล็กๆก็ทำให้ได้ไปท่องเที่ยวที่ต่างๆคงมีความสุขไม่แพ้กัน